สวัสดีค่ะ วันนี้หนูพามา Mövenpick พัทยา
ไปเช็คอินกันค่ะทุกคน ค่ะตอนนี้หนูกำลังรอเข้าแถวรอเช็คอินอยู่ค่ะ รออีกหนึ่งคิวนะคะ นี่ค่ะได้บัตรมาแล้ว อยู่ชั้น ยี่สิบห้า ห้อง สองห้าศูนย์ศูนย์ วันนี้ได้อัปเกรดห้องด้วยค่ะ เป็นห้อง Exclusive ค่ะ บ๊ายบาย ถึงห้องแล้วนะคะ วันนี้ได้อัปเกรดเป็น Exclusive Suite วันนี้ก็เลยดูหรูหราค่ะ นี่ห้องน้ำ อ่างใหญ่ มีตู้เซฟด้วย โอ้ เตียง นุ่มมากเลย
มีห้องนั่งเล่นแยก
อุ้ยมีโซฟาด้วย
กว้างขวางมากเลยค่ะ
ทะเลสวยมากเลย ตอนนี้ขนาดของคนเท่ากับมดแล้ว เพราะว่าพวกเราอยู่สูง ยิ่งสูง คนก็ดูยิ่งเล็กค่ะ
มา afternoon tea ที่คลับค่ะ แวะลงมาสำรวจกิจกรรมที่นี่ค่ะ ริมทะเลบรรยากาศดีดี นั่นแม่หนูเอง เดินชิลเลยค่ะแม่ ที่นี่มีกิจกรรมเยอะ ต่อไปจะเป็น Chocolate Hour ตั้งแต่เวลาสี่โมงถึงห้าโมงเย็นค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ ขึ้นมาเปลี่ยนชุดอีกรอบค่ะ เพราะว่าเราจะไป Sunset Cocktail มีเครื่องดื่มของผู้ใหญ่เยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าม็อกเทลของหนูเนี่ย ก็ยังมีให้เลือกอยู่นะคะ ตั้งแต่มายังกินไม่หยุดเลยค่ะ อาหารก็จะเป็นแบบทาปาสทานเล่นทั้งคาวหวาน หนูว่าหนูอิ่มแทนมื้อเย็นได้เลยนะคะ ไปเดินย่อยชม sunset กันค่ะ ส่วนน้ำที่นี่น่าเล่นมากเลยค่ะ แต่หนูมาเล็งไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาเล่นนะคะ เราจะเดินไปเรื่อยๆถึงโอเชียนมารีนาค่ะ เราจะไปดูเรือยอชต์ บรรยากาศยามเย็นชิลมากเลยค่ะ เพลินจนค่ำเลยค่ะ เราจะต้องรีบกลับไปที่โรงแรมแล้วนะคะ เพราะจะมีโชว์ควงไฟค่ะ ตัดภาพมาเช้าวันใหม่ หนูได้มาเล่นน้ำสมใจอยากแล้วค่ะ หลังจากเล่นน้ำเหนื่อย ต่อมาก็เบรคฟาสต์ค่ะ แล้วก็ได้เวลาเช็คเอาท์กลับบ้านกันค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ